ซูจิน ซันเยจิน เป็นสาวสวยที่ทำงานเป็นดีไซเนอร์ในบริษัทออกแบบ เธอมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จแต่ก็ยังไม่เคยพบกับความรักที่แท้จริงจนกระทั่งเธอได้พบกับจุนซู ยุงมูซุง ชายหนุ่มที่ทำงานในร้านขายของจิปาถะ ทั้งสองพบกันในร้านอาหารขณะที่ซูจินกำลังหงุดหงิดกับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจชีวิตของเธอทั้งสองเริ่มพูดคุยและพบว่าแม้จะมีความแตกต่างในหลายๆด้านแต่พวกเขาก็มีเคมีที่ดีต่อกันทำให้เกิดความสนใจซึ่งกันและกันทันที ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองเริ่มต้นจากการไปทานอาหารด้วยกันบ่อยครั้งทั้งคู่เริ่มพบว่าแม้จะมีความแตกต่างในวิถีชีวิตแต่พวกเขาก็เข้าใจกันได้อย่างลึกซึ้งและจุนซูเริ่มตกหลุมรักซูจินจากการที่เธอเป็นคนที่ซื่อสัตย์และมีความตั้งใจในชีวิต ซูจินก็เริ่มเห็นในตัวของจุนซูว่าเขาคือผู้ชายที่เข้าใจเธอและทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตนี้มีความหมายมากขึ้น หลังจากความสัมพันธ์ดำเนินไปได้หลายเดือน จุนซูตัดสินใจขอซูจินแต่งงานในสถานที่ที่ทั้งคู่ไปเดทกันครั้งแรก เขาเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับเธอและพูดคำขอแต่งงานออกมาซูจินรู้สึกตกใจและยินดีไปพร้อมกัน และตอบตกลงเขาทันที หลังจากแต่งงานซูจินและจุนซูมีชีวิตที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก ทั้งคู่ทำงานหนักในด้านอาชีพของตนเอง แต่ก็ยังให้เวลาแก่กันเสมอมีการเดินทางท่องเที่ยวและช่วงเวลาอันมีค่าที่พวกเขาแบ่งปันกันอย่างมีความสุขโดยที่ความสัมพันธ์ของพวกเขาเต็มไปด้วยการสนับสนุนซึ่งกันและกันชีวิตของซูจินเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเธอเริ่มรู้สึกถึงอาการผิดปกติในการจำเหตุการณ์ต่างๆ เธอเริ่มลืมบางสิ่งบางอย่างที่เคยจำได้ดี เช่นการเดินทางครั้งล่าสุดที่เธอไปกับจุนซู รวมทั้งเรื่องราวในชีวิตประจำวันที่เธอรู้จักดีซูจินเริ่มกังวลและไปพบหมอเพื่อหาสาเหตุของอาการเหล่านี้ หลังจากการตรวจสอบหลายครั้งซูจินได้รับการวินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคอัลไซเมอร์ในระยะเริ่มต้น ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้ความจำของเธอเสื่อมลงอย่างรวดเร็ว ซูจินรู้สึกตกใจและตกใจมาก เธอไม่สามารถยอมรับได้ว่าจะต้องสูญเสียความทรงจำของตนเองไปและเกรงว่าจะทำให้เธอและจุนซูต้องเผชิญกับความเจ็บปวดที่ยากจะรับมือ เมื่อจุนซูรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาก็เริ่มรับรู้ถึงความยากลำบากที่ภรรยาของเขากำลังเผชิญ เขาตัดสินใจที่จะดูแลซูจินอย่างดีที่สุด โดยไม่ยอมให้เธอรู้สึกเดียวดาย เขาช่วยเหลือเธอในการจำสิ่งต่างๆ และใช้วิธีต่างๆ เช่นการเขียนบันทึกประจำวันให้เธออ่านเพื่อช่วยเสริมสร้างความจำที่หายไปเขายังพยายามพาเธอไปในสถานที่ที่ทำให้เธอจำได้ ซูจินเริ่มลืมแม้กระทั่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับจุนซู เธอเริ่มจำเขาไม่ได้และไม่สามารถเชื่อมโยงถึงความสัมพันธ์ในอดีต แม้จุนซูจะพยายามอย่างเต็มที่ในการช่วยเหลือเธอ ซูจินก็ยังคงมีความรู้สึกก็ขอของการสูญเสีย และเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่สามารถเป็นภรรยาของจุนซูได้อีกต่อไป หลังจากที่ซูจินเริ่มลืมความทรงจำทุกอย่าง จุนซูได้พาเธอไปยังสถานที่ที่ทั้งสองเคยไปเยือนในวันแรกที่พบกัน ที่นั่นเขาพยายามบอกเธอเกี่ยวกับการพบกันของพวกเขา และให้เธอจำเรื่องราวทั้งหมดที่พวกเขามีร่วมกัน เมื่อซูจินถามเขาว่าเราเคยรักกันไหม จุนซูก็ยิ้มและตอบว่า ใช่ เราเคยรักกัน และตอนนี้เขาจะรักเธอตลอดไป ในช่วงท้ายของเรื่องซูจินต้องเผชิญกับโรคอัลไซเมอร์จนทำให้เธอเสียชีวิต แต่จุนซูยังคงอยู่เคียงข้างเธอ และระลึกถึงความรักที่เขามีต่อเธอตลอดไป ถึงแม้ว่าเธอจะลืมไปแล้วก็ตามเรื่องราวนี้จบลงด้วยความเศร้าสร้อย แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความรักอันยาวนานที่ไม่สิ้นสุด